สดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะหมอวาดจะมาดูดวงชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรแบบภาพรวมนะคะ การงานการเงินอุปสรรคความรัก สามีภรรยาคู่รักเลขมงคล จะไปซื้อลอตเตอรี่ทิศทางไหนนะคะ อุปสรรคในเรื่องของธุรกิจจะเป็นอย่างไร เราจะบอกในคลิปนี้ค่ะ ในส่วนของชาวราศีกันย์นะคะ ที่ชอบดูแบบเป็นหนุ่มโสดสาวโสดที่เป็นชาวราศีกันย์หมอว่าจะแยกคลิปให้ เราจะดูวิเคราะห์ในเรื่องของคุณติดวิบากกรรมไหมเดือนนี้คุณควรอยากจะทำบุญความรักแบบไหน คุณจะไปขอพรความรักที่ใด และควรทำบุญแบบไหนที่จะเร่งให้เกิดเจอเนื้อคู่ได้เร็ววันขึ้น อันนั้นคุณเราจะแยกคลิปให้นะคะ และอีกคลิปหนึ่งสำหรับชาวราศีกันย์ที่ชอบดูแบบลัคนาราศีกันย์นะคะ ชอบแบบลัคนาหมอว่าจะเปิดแบบ จากราศีให้แล้วเราจะดูกันคลิปนั้นนะคะ จะผสมผสานโหราศาสตร์โบราณ ผสมกันและออกมาในเชิงการทำนายแบบไพ่ยิปซีค่ะ ดังนั้นชาวราศีกันย์สามารถดูได้ 3 แบบเลยนะคะ แยกย่อยออกไปไม่ว่าจะเป็นภาพรวมหนุ่มโสดสาวโสดหรือแม้กระทั่งคนที่ชอบดูแบบลัคนาราศีนะคะอ่ะคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีกันย์นะคะ ที่เราจะเปิดดวงด้วยการ วางไพ่แบบ Celtic Cross นะคะ มาชาวราศีกันย์เปิดใจกว้างๆให้หมอวาดด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ ชาวราศีกันย์คุณมีโอกาสเกิดและไม่เกิดในสิ่งที่หมอวาดพยากรณ์ได้ทั้งสองกรณี เพราะฟังนะคะ เพราะว่าถึงแม้คุณจะราศีกันย์ วันช่วงเวลาเนี่ยคือคุณราศีกันย์ แต่สิ่งที่หมอวาดพยากรณ์คือภาพรวม คุณก็มีโอกาสแตกต่างจากคนอื่นได้ เพราะคุณมีเวลาเกิดต่างกัน ลัคนาต่างกัน ถูกไหมคะ รวมถึงนักษัตรต่างกัน บุญชาติกำเนิด การสะสมบารมีแตกต่างกัน วัยวุฒิคุณวุฒิเพศแตกต่างกัน รวมถึงเขาเรียกว่าบุญกุศลที่หนุนดวงชะตาในภพปัจจุบันที่คุณสะสมสร้างมันขึ้นมาด้วยนะคะ ดังนั้นจงเปิดใจฟังไว้เป็นพ่อแนวทางพ่อนะคะ แล้วก็ฟังไว้เป็นเข็มทิศชีวิตนะคะ ช่วยในการตัดสินใจ ไม่ได้ชี้นำให้เครียดหรือกังวลนะคะ ให้ฟังแบบใช้ดุลพินิจนะ มาค่ะ ชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายน 63 นะคะ ชาวราศีกันย์แหมไพ่ดีนะคะ ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจังหวะดีทีเดียวนะคะ มีไพ่ The World เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อิงกับไพ่ Nine of Pentacles นั่นหมายความว่าดวงชะตาของคุณน่ะ โอ้ แล้วมีไพ่พระด้วยนะคะ ไพ่พระสังฆราช High Priestess แล้วก็มี ไพ่ราชินีไม้เท้า นั่นหมายความว่าในส่วนของภพปัจจุบันของคุณนั้น ในดวงปัจจุบันของคุณ คุณค่อนข้างจะ เป็นตัวของตัวเองมากๆ สนใจใฝ่เรียนใฝ่รู้อะไร คุณก็จะ ทำก็จะลงมือ ดวงของธุรกิจการค้าของคุณเกิดขึ้น อาชีพ 2 อาชีพ 3 อาชีพเสริม หรือแม้กระทั่งคนที่ทำอาชีพที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นขายอะไรก็ตาม ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ SME ต่างๆ นานานะคะ จะมี เขาเรียกว่า The Star แล้วก็ Four of One ก็คือ มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ธุรกิจที่ทำอยู่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น กราฟจะขึ้นนะคะ คุณจะใส่ใจในสิ่งที่คุณทำมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่มีอาชีพหลักอยู่แล้วอาจจะทำงานออฟฟิศอาชีพเสริมจะ ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น นั่นคือ 1 ความสุข 2 จะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีก 1 ช่องทางนะคะ และคนที่เป็นลูกจ้างไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนนะคะ ดวงของคุณก็คือมันจะเป็นเดือนแห่งการปรับเปลี่ยนในที่ผ่านมาในช่วงของเดือนตุลาคม แต่พฤศจิกายนเนี่ยชาวราศีกันย์จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น การทำงานอาจจะไม่ได้มีงานใหม่อะไรโดดเด่นขึ้นมา แต่งานที่คุณทำอยู่มันจะเคลียร์และสะสางและรู้สึกสบายตัวสบายใจมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่หมอว่าแนะนำคนทำงาน คนที่มีธุรกิจส่วนตัว คนทำงานกงสี คนใช้พื้นที่ดินส่วนตัวในการประกอบกิจการค้า จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทีนี้มีไพ่พาสถิตนั่นหมายความว่าดวงของคุณมีแนวโน้มนะคะ ที่จะเป็นเดือนแห่งการ ทำบุญบริจาคทานสร้างบารมี เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์มีเกณฑ์เดินทางทำบุญ มีเกณฑ์เดินทางทำบุญออนไลน์ มีเกณฑ์เดินทางทำบุญหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคการทำบุญการตักบาตรไหว้พระใจจะเป็นผู้มีศีลมากขึ้น อยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาสวดมนต์อย่างเคร่งครัดเกิดขึ้น ถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ในเรื่องของชาวราศีกันย์ที่จะทำแบบนี้จะเสริมดวงของคุณด้วย และการเดินทางก็จะเหมือนกับว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกาย ไม่ว่าคุณจะเกิดอุบัติเหตุเพศภัยใดๆ มันจะปัดเป่านะคะ ก็จะบางเบา แล้วก็ ถ้าคุณไม่ประมาทหรือว่าถ้าคุณมีเคราะห์จริงๆ ทุกอย่างก็จะปัดเป่าทำให้คุณไม่เจ็บหนักทำให้คุณแค่ถลอกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกายเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่คุณควรทำบุญและสะสมสร้างบารมีนะคะ ในส่วนของชาวราศีกันย์ที่ผ่านมาในช่วงเดือนตุลาแล้วคุณถือศีลกินเจ บุญจะอุ้มชูคุณให้ผ่านพ้นในช่วงพฤศจิกาธันวาไปในทิศทางที่ดีค่ะ และชาวราศีกันย์ที่สนใจในเรื่องของการช่วงคาบเปลี่ยนนะคะ ช่วงเปลี่ยนดวง เปลี่ยนปี 2563 เป็น 2564 และเปลี่ยนคริสตศักราชเป็น 2020 เป็น 2021 คุณจะมาดูช่วงดวงดาวของการเปลี่ยนแปลง คุณสามารถมาเจอคลิปของหมอว่าหรือกด Subscribe ไว้ เดี๋ยวหมอว่าจะทำวิธีการทำบุญช่วงปลายปีและขึ้นปีใหม่ ทำบุญแบบไหนที่จะตรงดวงของคุณ และมันเสริมบารมีเฉพาะดวงเฉพาะราศี เดี๋ยวเรามาเจอกันที่ช่อง YouTube หมอวาดนะคะ Amazing Tarot Channel นะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมการทำงานอย่างที่หมอวาดบอกไปก็จะดีขึ้นสบายใจขึ้น งานเก่าสะสาง เขาเรียกว่าเคลียร์ได้หมดนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ค่อนข้างให้การอุปถัมภ์ในเรื่องของความเมตตาในเรื่องของการแนะแนวการให้ความรู้นะคะ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนนะคะ ใครก็ตามที่เป็นชาวราศีกันย์ที่ผิดหูผิดใจกับเพื่อนนะคะที่อยู่ในออฟฟิศอยู่ในที่ทำงานหรือว่าลูกค้าการผิดใจกันอาจจะส่งผลถึงเรื่องธุรกิจบ้างแต่คุณต้องทำใจให้คุณทำดีแค่ไหนหรือว่าคุณกล่าวคำขอโทษนะคะชาวราศีกันย์เขาก็ไม่ค่อยจะใยดียินดียินร้ายกับเราแล้วคือใจมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องปล่อยวางนะคะคุณปล่อยวางแล้วก็ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดใครจะโกรธใครจะเกลียดใครจะไม่พอใจเพื่อนรักเราจะมีปัญหาหรือความรู้สึกไม่เหมือนเดิมเราขอโทษแล้วเราปรับนิสัยแล้วแต่ถ้าเขายังคงเป็นแบบนั้นปล่อยมือแล้วก็ปล่อยใจแล้วก็ทำหน้าที่ของคุณไปเพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะรื้อฟื้นความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ผ่านมาได้นะคะมันเป็นลักษณะแบบนี้คุณทำหน้าที่ของคุณสมบูรณ์แบบแค่ไหนคุณก็ได้รับการชื่นชมในส่วนที่เป็นเจ้านายส่วนตัวหรือว่ายิงตรงกับคุณอันนี้เอาเป็นว่าทำหน้าที่คุณให้ดีที่สุดแล้วกันเพราะยังไงดวงคุณก็มีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็มีเรื่องของการเกื้อหนุนคุ้มครองด้วยนะคะทีนี้เรามาดูภาพรวมการเงินของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายน63การเงินของคุณอย่างที่บอกค่ะมันจะเป็นเงินมาไหลมาทางด้านงานเสริมซะมากกว่าถ้าคนทำอาชีพทางเดียวคุณก็คงต้องอยู่ตรงแบบนั้นนะคะแต่ถ้าคุณมีช่องทางการหาเงินนะคะเป็นช่องทางหนึ่งช่องทางของ ช่องทางมากมายก่ายกองบอกได้เลยค่ะจะมีช่องทางเหล่านั้นแล้วคุณใส่ใจเต็มที่คุณทำด้วยใจรักจะตีกลับมาในเรื่องของเงินทองจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและความขยันหมั่นเพียรนะคะก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีกับการอาชีพเสริมหรือริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ9เหรียญเกิดขึ้นทีนี้เรามาดูในภาพรวมที่อาชีพที่โดดเด่นที่หมอวาดมองเห็นซึ่งจะมีเยอะกว่านี้นะคะแต่หมอวาดจะพอพูดพอเป็นสังเขปนะคะอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการให้คำแนะนำให้การแนะแนวหรือในเรื่องของที่ปรึกษาของนักจิตวิทยานะคะหรือว่าสายด่วน เขาเรียกว่าสายด่วนในเรื่องของการ คนเป็นโรคซึมเศร้ามาปรึกษาเนี่ยคนอาชีพเหล่านี้ที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะเป็นวิทยาทานหรือว่าไลฟ์โค้ชต่างๆจะค่อนข้างโดดเด่นขึ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนรวมถึงคนที่เปิดร้านเกี่ยวกับพวกสังฆกรรมพวกเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องเกี่ยวกับทำบุญตักบาตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะวัตถุ เขาเรียกว่าขายธูปเทียนชุดขาวนะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของวัดอะไรแบบนี้ก็จะมีลูกค้าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาการค้าขายก็จะดีขึ้นคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพสอนพิเศษสอนออนไลน์จะดีขึ้นนะคะในชาวราศีกันนะคะและอีกอาชีพหนึ่งที่เห็นเด่นชัดคือการเปิดร้านเสริมสวยนะคะของชาวราศีกันไม่ว่าจะเป็นของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีร้านตัดผมร้านเสริมสวยเสื้อผ้าหน้าผมขายดีอโรมาน้ำมันนวดนะคะน้ำหอมก็จะขายดีถือว่าใช้ได้เลยแต่ชาวราศีกันมักจะคิดมากและกดดันตัวเองในเรื่องของการงานนะคะว่า งานที่เป็นอยู่เนี่ยจะเป็นยังไงบอกได้เลยว่ามันดีในสายตาคนอื่นที่มองคุณมาด้วยศักยภาพนะคะแต่คุณมักจะกดดันตัวเองว่าควรจะทำให้มันดีกว่านี้ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะและชาวราศีกันย์มีดวงจะได้วัตถุมงคล หรือว่าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไหว้วัดไปวัดวาอารามจะได้วัตถุมงคลโดยเป็นโชคชะตานำพามีโอกาสได้ค่ะนะคะมีโอกาสได้นะคะคนทำงาน Import Export นะคะคนทำงานเกี่ยวกับเชื่อมโยงสื่อสารติดต่อค้าขายระหว่างประเทศการรอของระหว่างประเทศการสั่งของเข้ามาระหว่างประเทศบอกได้เลยว่าดีเลย์ช้าและมีโอกาสมีปัญหาเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์บางเกณฑ์ดวงชะตาทำใจนะคะดวงของคุณโดดเด่นนะคะแต่จะเป็นเอกเทศจะเป็นลักษณะแบบดวงที่ไม่ขึ้นตรงกับใครซะมากกว่าเดอะสตาร์ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ย ใครไม่ชอบเราปล่อยไปเรามีความสุขกับทำสิ่งไหนเราทำไปใครที่เป็นมิตรภาพดีๆเก็บไว้แค่นี้เองนะคะชาวราศีกันย์งานการทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังมันจะได้คำตอบในเดือนนี้ทุกอย่างจะสิ้นสุดภายในเดือนนี้นะคะรวมถึงงานเก่าที่ค้างคาคาราคาซังคุณก็จะคลี่คลายมันไปได้จบปิดจ็อบภายในเดือนพฤศจิกายนนะคะทีนี้เรามาดูเลขมงคลนะคะเลขมงคลของชาวราศีกันย์ ที่เห็นเด่นชัดคือมีเลข4นะคะเลข1เลข0เลข9และก็เลข5ที่เห็นเด่นชัดนะคะมีเลข4เลข9เลข1เลข0และเลข5นะคะลองดูค่ะผูกพันสัมพันธ์กันดูเผื่อจะมีโชคมีลาภเหมือนคราวที่แล้วที่เขาถูกหวยรวยเบอร์กันนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าคุณจะไปซื้อลอตเตอรี่มีดวงไหนส่วนใหญ่ดวงมาจากการทำงานนะคะมาจากอาชีพเสริมที่เน้นหนักแบบนั้นนะคะแต่ถ้าคุณอยากซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อกับเด็กน้อยนะคะเด็กๆที่เขาขายลอตเตอรี่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายลอตเตอรี่ซื้อกับเขาเหล่านั้นน่าจะนำพาการโชคดีมาให้หรือคุณอาจจะให้บุตรของคุณซื้อเลขให้คุณก็ได้หยิบเลขให้คุณก็ได้ก็อาจจะได้โชคลาภบ้างนะคะแต่หมอวาดบอกเลยโชคคุณจะไปเด่นเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะเดี๋ยวเราสีมงคลของชาวราศีกันย์เราไม่สนว่าคุณจะเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เราไม่สนสีกาลกินีแต่เราสนเฉพาะว่าดวงของคุณที่เป็นราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนสีมงคลคุณคือสีเขียวสีฟ้าครามน้ำทะเลนะคะหรือสีเขียวทะเลลึกสีเขียวโทนเนี้ยเขียวฟ้าครามน้ำทะเลแล้วก็โทนสีม่วงนะคะจะเป็นสีมงคลของคนที่เป็นราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายน63นะคะและการทำบุญที่เสริมดวงนะคะหลายๆคนที่มีชื่อเสียงมักจะทำบุญไม่เหมือนกันเลยบางคนอยู่ภาคใต้ทำไมต้องขึ้นเหนือมาทำบุญบางคนอยู่ภาคกลางทำไมต้องลงไปภาคใต้ทั้งๆที่วัดภาคกลางมีเยอะแยะนะคะ บางทีก็เป็น กระแสบางทีก็มีสินแสมีโหราศาสตร์มีคนที่มีชื่อเสียงเขาศรัทธาเขาก็จะแนะนำว่าดวงช่วงนี้ควรจะทำบุญด้านนี้นะวัดนี้นะชื่อมงคลด้านนี้นะเหมือนกันค่ะชาวราศีกันย์แบบภาพรวมดวงของคุณมีโอกาสไหว้พระใหญ่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุเก่าแก่ ไหว้วัดวาอารามที่มีอายุเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองคู่จังหวัดนะคะ คุณทำบุญคุณไปไหว้คุณไปสักการะสิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้ดวงชะตาของคุณโดดเด่นในเรื่องของการงานที่มั่นคงเกิดขึ้นในเดือนนั้นด้วยนะคะ มีโอกาสมีดวงได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสสมหวังนะคะ ก็นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์แชร์คลิปนี้ไปเป็นวิทยาทาน เป็นการแบ่งปันทางใจ เป็นการแบ่งปันเพื่อ ให้คนที่เจอคลิปที่เขาท้อแท้ในช่วงของเดือนที่ผ่านมา ได้มาเจอคลิปนี้แล้วสร้างกำลังใจเกิดขึ้น คุณก็จะได้เป็นอานิสงส์ในเรื่องของกำลังใจที่แบ่งปันออกไป คุณก็จะได้บุญกุศลเล็กๆน้อยๆแต่มันก็สร้างสมสร้างบารมีให้กับคุณได้ แชร์ออกไปนะคะเป็นน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกัน และเป็นค่าครูซึ่งกันและกันเนาะสำหรับคลิปนี้หมอวาดฝากไว้เท่านี้นะคะหนุ่มโสดสาวโสดอ๋อลืมบอกคู่รัก โทษทีค่ะ ในส่วนความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์แบบหนุ่มโสดหนุ่มโสดสาวโสดแยกคลิปนะคะ คู่รักนะคะ คู่รักที่โกรธกันงอนกันจะไม่มีโอกาสที่จะคืนดีกันได้เลยถึงแม้จะคุยดีกันแต่ใจก็ไม่เหมือนเดิม บอกเอาไว้ก่อนนะคะ สามีภรรยาจะมีโลกส่วนตัวซึ่งกันและกันต่างคนต่างเหมือนกับว่าเงียบๆจะไม่ค่อยหวือหวาในเรื่องของความโรแมนติกสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังอยู่กันได้นะคะ แล้วก็ยังคงทำธุรกิจร่วมกันได้ เพราะมีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจ ทุกคนสามีภรรยาจะโฟกัสที่ลูก แต่จะไม่ค่อยมีความโรแมนติกในเชิงสามีภรรยากันสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนถือศีลกันซะมากกว่า หรืออยู่คนละมุม หรือเหมือนจะไม่มีความต้องการอะไรแบบนั้น แต่คู่รักถ้างอนกันโกรธกันอยู่ หรืออยู่คนละทิศคนละทางแล้วงอนกันบอกได้เลยว่าถึงแม้คืนดีกันใจก็ไม่เหมือนเดิม เกิดเป็นบาดแผลเกิดเป็นปมขึ้นมาในใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องระมัดระวังอย่าทะเลาะกัน อย่างอนกัน เพราะว่ามันจะคืนดีกันยากนะคะ นี่คือสิ่งที่หมอวาดอยากจะบอกนะคะ ส่วน การแบ่งปันก็แล้วแต่นะคะ ใครมีใจที่เป็นอานิสงส์แบ่งปันไปสู่เพื่อนร่วมโลก ก็หมอว่าก็ยินดีนะคะสำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ชาวราศีกันย์อยากคิดอยากหวังอยากทำอะไรทำได้ทุกๆวันไม่ต้องรอปีใหม่ ไม่ต้องรอหมดปี ไม่ต้องรอปีใหม่ไทยนะคะเหลือเวลาอีกนะพฤศจิกาธันวาก็เต็มที่ไม่เกิน 60 วันละนะคะ ก็2 เดือนก็ 60 วันเต็มๆนะคะ 60 นิดๆนะคะ ก็ให้ชาวราศีกันย์มุ่งหวังอยากทำอะไรให้ทำได้เลยค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นนั่นคือวันใหม่ของเราเสมอวันที่ดีสำหรับเราเสมอตราบใดที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงลมหายใจ เรายังมีความสุขอยู่แบบนี้มีรอยยิ้ม มีการเงินที่ดีอยู่มีอะไรที่เรารับผิดชอบอยู่ให้รีบทำให้รีบตั้งต้นใหม่และให้รีบริเริ่มอะไรใหม่ๆได้เลยค่ะ เพราะที่ผ่านมาชาวราศีกันย์คนที่ตั้งใจจะทำอาชีพเสริมไม่รู้ร่วงสักทีรอบนี้น่าจะสำเร็จแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่อาชีพเสริม9เหรียญเกิดขึ้น แต่มาจากการเรียนรู้ของคุณนะคะ แล้วก็ทำใจให้สบาย การเงินอาจไม่ตอบโจทย์ แต่ ในเรื่องตอนการเริ่มต้นแรกๆ แต่ว่าระยะยาวมันส่งผลที่ดีต่อประสบการณ์ชีวิตของคุณ และส่งผลที่ดีต่อการเสริมอาชีพสร้างอาชีพในอนาคตที่แข็งแรงขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้ด้วยรักและปรารถนาดีสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ